สวัสดีครับผมน้องนิวนะครับ วันนี้ก็จะมาขอพูดหน่อยเนาะมีท่านหนึ่งจะเข้ามาดูรถนะครับ แล้วก็นัดผมไว้วันศุกร์นะครับ พอถึงวันแล้วก็ไม่มานะครับ แทนที่จะบอกผมสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีคนจะเข้ามาดูหลายคนนะครับ มันเสียเวลาคนอื่นนะครับ ท่านจะไม่ซื้อก็โทรมาบอกกันก่อนนะครับ ผมไม่ได้โกรธเคืองอะไรท่านนะแค่จะ ถ้าไม่ไหวจริง ๆ ผมจะโทรไปบอกก่อน หรือแบบจะผิดนัดเนี่ย พี่ครับ ผมผิดนัดผมจะโทรไปบอกให้ไวที่สุดนะครับ อ่ะ อย่างว่าเนาะความเป็นผู้ใหญ่มันไม่ได้อยู่ที่อายุเนาะ อ่ะมาดูรถกันดีกว่านะครับ ซื้อขายรถกับผมนะครับ ไม่ต้องมัดจำนะครับ สัญญาใจอย่างเดียวนะ นี่ผม ใจดีขนาดไหนนะครับ ผมซื้อขายมอไซค์อยู่ตั้งหลายคันนะครับ เนี่ยรถมอไซค์ผมจอดอยู่ในร้านเต็มเลย ลูกค้าจะมาดูนะครับ ไม่เคยมีมัดจำแม้แต่บาทเดียวนะครับ มาดูรถ อ่ะถ้ามาดูไม่ชอบไม่ซื้อผมไม่ว่านะ อันนี้บอกว่าจะมาดู แล้วผมล็อกวันไว้ให้ คุณ โตแล้วนะครับ คนเราโตแล้ว เราควรมีคำพูดที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ บอกว่ามาคือมานะครับ ไม่มา หรือโทรมาก่อนก็ได้นะครับไม่เอาละ รถคันนี้ผมจะไปดูคันอื่นนะครับ มารีวิวรถกันต่อดีกว่า จะพาชมภายในกันนะครับ วีโก้ปี 2010 ไม่เคยเฉี่ยว ไม่เคยชนนะครับ ดูภายในรถ 10 ปีนะครับนี่ โคตรสะอาดนะครับ ฟิล์มเดิมทั้งคันนะครับ อาจจะมีซิดมีย่นบ้าง แล้วก็มีวิทยุเปลี่ยนให้นะครับ เป็นแบบบลูทูธ มีจอ DVD ใส่แผ่นเนี่ยฟังเพลงอะไรได้นะครับ ต่อบลูทูธได้นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนทำอะไรเลย ส่วนหัวเกียร์เนี่ยมีหัวเกียร์เดิมให้นะครับ น่าจะอยู่ในนี้นะครับ หัวเกียร์เดิมใส่ไว้ในรถ น่าจะจำได้อยู่ พวงมาลัยแน่นไม่มีคอนไม่มีลุนนะครับ เพราะรถคันนี้วิ่งทางตรงนะครับ แล้วก็ service ตลอด ส่วนโช้คหน้านะครับ เป็นโช้คเดิม ผมทำให้ใหม่เลยครับ ถอดไปอัดน้ำมันเปลี่ยนซิลนะครับ เหมือนโช้คใหม่เลยนะครับ แต่ว่าเป็นโช้คเดิม พร้อมเปลี่ยนผ้าเบรกคู่หน้าใหม่นะครับ ซ้ายขวา เจียจานให้ด้วยนี่ ยางเป็นยางพีนารี่นะครับ ปีอะไรจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า มาดูให้นะครับ เป็นปี 20 นะครับ ยาง 4 เส้น ซื้อไปนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ไปขี่อย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้ เพราะว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยแน่นปึก ไม่มีหลวมไม่มีคอนนะครับ เพราะผมเพิ่งไปยกลิฟต์มานะครับ สีรถก็จะประมาณนี้นะครับ จะบอกว่าโอ้สีซีด สีซีด นิดหน่อยนะครับ จะไม่ให้ซีดเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันโดนแดดเลีย โดนแดดเลียเนี่ยข้างบน มีนิดหน่อยนะครับ ผมขายราคานะครับ 219,000 บาทนะครับ ราคานี้นะครับ ท่านเอาไปทำสีแบบสวยๆได้เลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถ ไม่เคยพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีใครตายในรถนะ ท่านไปซื้อรถคนอื่นเนี่ย เขาบอกละเอียดแบบนี้กับท่านหรือเปล่านะครับ และผมเพิ่งไป service นะครับ ลูกปืนกดคลัตช์ กับลูกปืนปลายเกียร์นะครับ หมดไปอีก ประมาณรวมค่าแรงเนี่ยประมาณ 3,000 บาทนะครับ
ให้ดูไฟวินกับแผ่นคลัตช์นะครับ เนียนๆสวยๆครับ บ่งบอกถึงลักษณะการขับขี่รถที่ไม่ฉุดกระชากลากดึงนะครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ หาชมรีวิวสตาร์ทเสียงเครื่องหน่อย ต้องบอกไว้ก่อนว่า เสียงเครื่องคันนี้เงียบมากนะครับ เสียงเหมือนรถป้ายแดงครับ เพราะว่ารถเนี่ย service ตลอดนะครับ service เองนะครับ การ service เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเข้าศูนย์นะครับ เพราะว่าผมมา service เองได้นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนตรงเวลาตลอดนะครับหมื่นโลเปลี่ยนหมื่นโลเปลี่ยนนะครับ พร้อมกรองน้ำมันเครื่อง ปกติเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยใช้ได้2รอบต่อกรอง1รอบนะครับ แต่ผม เปลี่ยนกรองทิ้งทุกรอบตามน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่ากรองมันไม่ได้แพงนะครับ ก็รถเป็นรถเดิมๆนะครับ เจ้าของใช้นะครับ ออกป้ายแดงมาก็ฝากไว้ให้เป็นหนึ่งในดวงใจของทุกคนนะครับ ใครอยากได้รถดีๆไปใช้นะครับ คันนี้แนะนำนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่ามันดีนะครับ คันนี้แค่สีมันไม่ค่อยสวยนะครับ ราคานี้ครับเป็นราคาเต็นท์เลยนะครับ ถ้าเต็นท์ซื้อไปทำสีก็ประมาณ 260,000 นะครับ ที่เขาซื้อขายกันนะครับ แต่คันนี้ท่านจะได้เห็นสภาพรถเดิมๆ สีเดิมจริงๆนะครับ มีรอยนิดหน่อยนะครับ ตรงท้าย เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างเนี่ยดีแน่นอนครับ คันนี้ท่านมาลองสัมผัสเองได้เลยนะครับ